คือนโยบายเนี่ยใครก็เขียนได้ แต่จะมีกี่คนที่เคยทำนโยบายให้สำเร็จครับ
สวัสดีนะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับทางช่องทางช่องก็มาเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ก็อีกเช่นเดิมค่ะเรามาเกาะติดกันอีกค่ะก่อนที่ท่านจะรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ วันนี้เรามาเกาะติดพรรคเพื่อไทยค่ะตามสโลแกนเลือกตั้งปี สองห้าหกเก้า พรรคเพื่อไทยทำได้
นโยบายเนี่ยใครก็เขียนได้ แต่จะมีกี่คนที่เคยทำนโยบายให้สำเร็จครับ
พรรคหมายเลขเก้าเลือกเพื่อไทยนะครับเพื่อไทยทำได้ครับ
ใจปรารถนานะสาธุ
ครับ
นะ
เล็งอาหารก่อน ยศนันท์วันนี้ไม่ได้มาเดี๋ยวหาโอกาสเดี๋ยวเขามีมาปราศัยอยู่ที่กรุงเทพเลยครับ
ปราศัยใหญ่สนามหลวงลายเซ็นท่านนายกทักษิณครับผม
แน่นอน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 
ทุกท่าน
ขอบคุณครับ
เข้ามาชมวิถีชุมชนของ
หนึ่งสอง
ช่วงเวลานี้นะครับ
หัวเราะ
นอนพักผ่อนกันนะครับ
อร่อยมาก
เนื้อกับไก่ค่ะ
น่ากินมากเลยสวัสดีครับฝากเพื่อไทยด้วยนะครับ
เยอะมากค่ะหัวหน้าชิมไปหลายร้านแล้วแต่ยังไม่อิ่มเราก็ไปต่อค่ะ
ได้ครับยินดีครับ ทางเดินหน่อยครับ เห็นนี้กินแน่
ปฏิทินไว้ ไม่ได้กินได้ไหมเนาะใหญ่
เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาเยี่ยมชมที่ชุมชนของในพื้นที่เจริญกรุงมันมีเพชรที่เรายังไม่เคยเห็นไม่เคยทราบอีกมากนะครับอยากจะให้เข้ามาดูมาชิมกันนะครับเป็นพื้นที่ที่ดีครับเป็นพื้นที่น่าเที่ยวครับ
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาสค่ะถึงสุดกับสกค่ะผู้สมัครสสกทมยานนาวาและบางแขลงเบอร์สอง
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยมีประเด็นสำคัญที่น่าสนใจดังนี้นะคะ ซึ่งวันที่ห้ามกราคมเป็นวันสุดท้ายที่พรรคเพื่อไทยเชิญชวนประชาชนลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ ออกเสียงประชามตินอกเขตและนอกราชอาณาจักรซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่สามมกราคม เพื่อรองรับกระบวนการทำประชามติเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และกิจกรรมหาเสียงของพรรคก็ลงพื้นที่ ศึกเลือกตั้งปี สองห้าหกเก้า ในช่วงช่วงวันที่สี่ถึงวันที่ห้ามกราคม แกนนำเพื่อไทยได้เร่งเดินสายลงพื้นที่เพื่อนำเสนอนโยบายสำหรับการเลือกตั้งปี สอ ห้าหกเก้า เจาะฐานเสียงกรุงเทพมหานคร ซึ่งนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์นำทีมลงพื้นที่พบประชาชน ตลาดเมืองมีนบุรีและพื้นที่คลองเตย เพื่อผลักดันนโยบายเศรษฐกิจระดับฐานราก พรรคเน้นย้ำความสำเร็จและแผนงานต่อยอดเช่นรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย การลดค่าไฟฟ้าไม่ให้เกิน สามร้อย ไอ้ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อหน่วย และโครงการบ้านเพื่อคนไทยที่อยู่อาศัยราคาประหยัดเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทต่อเดือน แล้วก็เดินสายปราศัยใหญ่ ซึ่งพรรคเตรียมเปิดโปรแกรมเดินสายปราศัยใหญ่ในภาคอีสาน ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และมีนัดปราศัยใหญ่ในกรุงเทพวันที่ แปด มกราคม ที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งเป็นการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวแคนดิเดตนายกถึง สาม รายด้วยกัน โดยมีนายยศชนันเป็นลำดับที่หนึ่ง เปิดสู้ศึกเลือกตั้งปี สองห้าหกเก้า พร้อมประกาศความเต็มที่ในการพลิกฟื้นคะแนนนิยมให้กลับมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ และก็นี่คือข้อมูลล่าสุดของพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะ ซึ่งทางข่าวก็จะนำเสนอข่าวของทุกพรรคมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ